มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมนะครับมื้อนี้14 เมษายน
วันสงกรานต์
เพิ่น กำหนดเป็นวันครอบครัวหมอแพทย์แต่ว่าอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
อ่า สงกรานต์ใช่ค่ะ
13 เป็นวันสงกรานต์และก็เป็นวันผู้สูงอายุแม่นบ่ล่ะ14
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นวันครอบครัว
ค่ะ 15ก็เล่นม่วนนี่ละ <laughs>
เดี๋ยวมื้อนี้ เฮาสิไปเบิ่งนะครับคำว่าเล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำกันแต่ละพื้นที่ย่อยๆไปก็บ่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
ทางอีสานเนี่ยวันที่13 เมษายนเนี่ยโดยปกติสียังบ่ได้สาดน้ำกันหมอแพทย์
เอาพระลง อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เฮาที่ไปฟังผู้เฒ่าผู้แก่ทางพระสงฆ์เพิ่น
ค่ะ
ว่าทางอีสานเนี่ย ช่วงสงกรานต์มีอีหยังเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
ครับ
บานนี้หมอแพทย์กับสิพาไปอ้าย
ครับ
อยู่กำแพงเพชรสงกรานต์กำแพงเพชรนี่บ่ได้แค่สาดน้ำมีแนวมวนๆเล่นก็คือมวยตับจาก
ครับ
อ้ายหูจักนะมั้ง
ได้ยินอยู่แต่บ่เคยเล่นบ่เคยต่อยกันนะครับ
อ่าแต่มันเป็นต่อยมวยแบบสนุกสนานเนี่ยเขามาเบิ่งกันว่ามันสิม่วนในเทศกาลสงกรานต์ปานใดค่ะ
ครับ ครับช่วงสงกรานต์ก็เป็นช่วงหนึ่งนะครับเป็นวันครอบครัวมาตุ่มมาโฮมกันแล้วกับบางครอบครัวกับพากันไปเที่ยวสถานที่บ่ไกล
ค่ะ ค่ะ
เฮามีแนะนำสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นแหละ
ไปใส่ อ่า
บ่แม่นมีแต่หมูเด้งด้วยครับมีคางหาสีน้ำ
<laughs> คางหาสีเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกัน
ก็แม่นก็มีสัตว์เต็มไปหมดล่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาเอาคางหาสีมาแนะนำ
อ่า เพราะว่าเป็นสัตว์ป่าหายาก
ครับ
ติดบัญชีหายากแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปติดตามกันเบิ่งอ่ะสุดท้ายแล้วอยู่ดีมีแห้งกับหมอแพ้
ครับ ครับ
มันก็ต้องเข้ากับช่วงสงกรานต์ช่วงเล่นน้ำได้ปะนี่13 14เริ่มเล่นน้ำสิเริ่มมีผิวหนังเป็นโรคผิวหนังมาได้ปะนี่
แมน
เอาสิขั้นมาแน่ล่ะพื้นมาแน่น่ะเฮามาเบิ่งว่า3โรคผิวหนังยอดฮิตที่พบในช่วงสงกรานต์มีอย่างแน่ค่ะ
ครับ ครับ ครับเขาไปเบิง ทางสงกรานต์ทางอีสานก่อนนะครับสงกรานต์ทางอีสานเนี่ยข้อแม้แล้วเนี่ยบ่ได้เริ่มด้วยการสาดน้ำหมอแพทย์สมัยอ้ายน้อยๆอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเอิ้นว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
เอาพระลงก่อน
เอาพระลง
พระลงอยู่ศาลา
เอาพระมาลงมาสงว่าหันเถอะ
มาสงเฮาก็ที่ไปสงมื้อนี้นี่อยากสาดน้ำตัวได้ก็บ่ได้สาดกัน
ค่ะ อ้ายแต่ว่าบอกตรงๆลูกหลานเด็กน้อยน่ะปวดอยากสาตั้งแต่วันที่12 แล้ว
แม่นแต่ว่าถึงปัจจุบันนี้ก็สร้างหมอแพทย์นี่มื้อนี้
ค่ะ
เขาก็สาดมาแต่วันที่8ที่9แล้วเพอๆบางพื้นที่นี่เข้าเดือนเมษาสาดกันมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับแต่ว่า
แมน เปียกไหม <laughs> สาดตั้งแต่แรกแมนค่ะ เออ
มันมีหลักมีวิธีมี
ค่ะ
วัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาอยู่เหมือนตุ้ยตุ้มโฮม
ค่ะ
สิผ้าไปกับสงกรานต์แต่ละหม่องนะครับสิผ้าไปวัดชัยศรี
อ่า
ไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดชัยศรีนะครับเพิ่นสิบอกให้ฟังว่ามีหยังเกิดขึ้นแน่ในทางธรรมเนียมในทางประเพณีทางอีสานเพิ่นในช่วงสงกรานต์นี่ครับ
พระครูบุญชยกรเจ้าอาวาสวัดไชยศรีจังหวัดขอนแก่นเพิ่นได้เว้าถึงตำนานสงกรานต์แบบอีสานบ้านเฮานั่นแหละครับว่าแท้จริงแล้ววันที่ 13 เมษายนชาวบ้านสิบ่ได้น้ำกันทันทีแต่สิพากันนำน้ำอบน้ำหอมกับดอกไม้ไปวัดเพื่อสรงน้ำพระจากนั้นจังสิคอยนำพระพุทธรูปในบ้านลงมาสรงน้ำกันอีกเทื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนวันที่ 14 เมษายนหรือวันเน่าก็คือวันเริ่มต้นปีใหม่ชาวบ้านสิพากันเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมฟังนิทานชาดกขัดเกลาจิตใจให้สะอาดรับปีใหม่ครับท้ายสุดสุดท้ายก็คือมาฮอดวันที่ 15 เมษายนนั่นแหละครับม่วนสุดเล่นน้ำละเล่นพื้นบ้านดนตรีมหรสพบ่ให้ขาดพร้อมกิจกรรมดีๆอย่างเช่นขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทรายรดน้ำผู้ใหญ่และพิธีเสียเคราะห์หรือพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อไล่สิ่งหลายๆบ่ดีเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไปฟังพระครูบุญชยากรเพิ่นเว้าถึงตำนานสงกรานต์อีสานบ้านเฮากันครับ
ในสงกรานต์ในอดีตเนี่ย มันสิมีอยู่3มื้อ มื้อ วันที่13ถือว่าเป็นมื้อวันมหาสงกรานต์นี่เป็นมื้อเอาพระลงบ้านเฮาว่าเอาพระลง ต้องอธิบายก่อนว่าการเอาพระลงนี่คือเอาพระลงจาก ในโบสถ์ พระมันนี่สำคัญกว่านี่เพิ่นเก็บไว้ในโบสถ์ เป็นหยังจังต้องเอาพระลงคือเอาพระพุทธรูปนั่นแหละพระพุทธรูปที่สำคัญในวัด ที่ชุมชนให้ความ เคารพ กราบไหว้สักการะสำคัญนี่เสียวลง แล้วก็วันที่14เดี๋ยวฟังเทศน์เด้ เพิ่นสิเอาวรรณกรรมอีสานเช่นท้าวลิ้นทอง ผาแดงนางไอสินไส้จังซี้เอามาเทศน์ถ้าสงกรานต์ก็คือเทศน์ฉลองสงกรานต์วันที่15ถือว่าเป็นมื้อเถลิงศกมื้อเข้าปีใหม่ก็มีการละเล่นเล่นเต็มที่บัดนี้ในวันที่15เอิ้นว่าทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านก็เล่น เพราะนั้นเห็นว่าวันที่13เพิ่นก็สิมีมิติการเอาพระลงวันที่14เพิ่นก็สิฟังเทศน์วันที่15ก็มีการละเล่น แต่ที่วัดชัยศรีของอาตมานี่วันที่13มันสิมีพิธีอย่างหนึ่งที่พิเศษกว่าที่อื่นคือพิธีเสียเคราะห์ การเสียเคราะห์นี่มีทุกเฮียน บ้านเฮาสมัยก่อนหรือคนอีสานเฮา เสียก็คือเอาออก เช่นเฮาเสียหญ้าก็คือเอาออกภาษาบ้านเฮานี่มาเสียหญ้าวัดก็คือเอาหญ้าออก หญ้าคือมันเป็นของ เอิ้นว่าวัชพืชสมัยก่อนส่วนเกิดเอาออก เคราะห์คือสิ่งที่บ่ดีในความหมายเขาเสียเคราะห์คือเอาสิ่งที่บ่ดีออกนั่นล่ะความหมายบ้านเฮาหรือภาษากลางก็ว่าสะเดาะเคราะห์ก็ได้
เอิ้นได้ว่าม่วนแบบมีความหมายเห็นบ่ล่ะครับว่าสงกรานต์อีสานบ้านเฮาบ่ได้มีแต่แค่สาดน้ำเท่านั้นเด้ล่ะครับ ตุ้ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้สงกรานต์แบบเก่าแก่ดั้งเดิมในหมู่บ้านในต่างจังหวัดมันก็เริ่ม
ค่ะ เล่นแล้ว
มันก็หมายถึงว่ามันเริ่มหน่อยลงไปแล้วบ่แพ้มีอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่
อ่า ขึ้นรถไทยรถ
คือถ้าเราก็มาสาดกันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือทางจังหวัดทางท้องถิ่นเพิ่นก็พยายามให้ลดลง
แมนค่ะ ค่ะ
ว่ามันอันตรายเพราะว่าถ้าขึ้นไปมันก็มีเหล้ามีเบียร์มีแอลกอฮอล์มันบ่ล่ะเริ่มเมาเริ่มหยังขึ้นไปแล้วก็มีปัญหาอุบัติเหตุมีอะไรอย่างปัญหายังตามมา
ค่ะ อาจจะตก เล็กๆเล็กน้อย ค่ะ ค่ะ
ก็เลยนี่แหละครับคุณค่าของสงกรานต์แท้ๆมันมีอยู่
แมน
พี่น้องไปตุ้มไปโฮมกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
แมนไปเจอผู้ใหญ่อยู่บ้านกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวแบบนี้
แล้วก็ ครับแต่ว่าถ้าอีสาน ค่อนข้าง ถือสติ๊กนะว่า
ค่ะ
บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานหยุดแท้ๆสงกรานต์เนี่ย คือว่าผู้ใดเฮ็ดผู้ใดไปเฮ็ดเวียกเนี่ยถือว่าผิด
ห่วยว่าสิไปเปิดคลินิก
บ่แม่น
บ่ได้
บ่ได้เด้หมอแพทย์ อยู่บ้านอ้ายนี่หมายถึงว่าถ้าเขาด้วยสงกรานต์เนี่ยห้ามเฮ็ดเวียกเลย
โอ
หมายถึงว่าเป็น้เขาถือกันนะ
โอ้ค่ะ
ไอ้ห้ามเฮ็ดเวียกให้ไปนั่งโซกันธรรมดาอย่างสิหรือไปเฮ็ดหยังก็ได้แต่ว่าห้ามเฮ็ดเวียก
ค่ะ หาเฮ็ดเวียก แต่ว่าก็ต้องยกเว้นบุคลากรเขาต้องไป standby โรงพยาบาลได้
แม่นอันนั้นต่างหาก
<laughs> เอาละ
ครับ
อ่ะหมอแพทย์สิพาไปเบิ่งบรรยากาศความม่วนได้ไอ้กำแพงเพชร
ครับ ครับ
ปีนี้เขาไม่ได้สาดน้ำซื่อๆเขาเล่นมวยตับจากพร้อม
ครับ ครับ
มันกับม่วนซืนมีเสียงแตกโห่แตกแซวว่าเชียร์มวยเนาะไอ้เนาะสร้างสีสันให้ความม่วนซืนอยู่จังกำแพงเพชรค่ะ
ครับ
แลกมัดกันเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเลยค่ะนี่ล่ะค่ะเสียงเฮสนันอยู่แม่น้ำปิงค่ะเมื่อมวยตับจากการละเล่นพื้นบ้านสุดห้าอยู่เทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้ไอ้เบิงเขาจัดขึ้นต้อนรับพิธีสงกรานต์เนาะโดยเขาจัดให้นักชกทั้งสองฝ่ายเนี่ยปิดตาบ่เหลียวเห็นหยังอ่ะให้ได้ยินเสียงตับจากก็คือใบจากที่มันเรียงกันเป็นตับพี่น้องปิดตาไปต่อยกันเอานะคะแลกมัดกันแบบยกเดียวรู้ผลนะไอ้บรรยากาศแต่ละคู่กับโชคมันล่ะค่ะขี้แตกน้ำตาเล็ดละม้วนหลายนะคะผู้เบิงอ่ะนะคะซกเถือกแน่บ่เถือกแน่เพราะว่ามันว่าเห็นนะกิจกรรมนี้บ่ได้มีแค่ความสนุกเด้แต่ยังอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านของไทยให้คนรุ่นใหม่ล่ะกะต่างชาติได้เห็นวิถีไทยแบบแท้ด้วยนะคะ
อืม อืม อ่า ครับ
นี่ละ
<laughs>
อย่าติงเด้อกรรมการถือ
อ่า
ต่อย
ตับนะครับว่าตับนี่ก็คือเอามาเป็น
เรียงกันเป็นตับ
จากกันแล้วเอามาเรียงกันนะครับ
ใบจาก เห็นว่าเนี่ยปีหน้าจะมาใหม่วะสัน
โอ้ครับ สงกรานต์กับเบิงมวนๆนะครับบ่ซีเรียสกันอยู่บ้านเรื่องเป็นสงกรานต์ไปกับเบิงตุ้มโฮมกันไป
ค่ะ แมนค่ะ
สนุกสนานกันไปเพราะฉะนั้นพักช่วงหน้าเฮาสิพาเข้าสวนสัตว์นะครับ
ค่ะ อ่า
ไป อยู่จังหวัดเลยไปเบิง
อ่า
นก
เออ
ไปดูเบิ้งนกก่อน
ไปเบิ่งนกก่อน
อยู่ ผู้สวนทราย
ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปดูไปเบิ้งคางหาสีนะครับมีสองอย่าง
ก่อนสิไปเบิ่งนกเบิ่งคางหมอแพทย์สิพาไปมวนก่อนข้าวหนึ่ง
ครับ ครับ
น้องแคนแอนเต้น
แขนแอนเต้น
แคนแอนเต้น
ก็คือแน่นๆ
แน่นแบบ แคนแบบใดแคนแบบหมอแพทย์เนี่ยเขาเอิ้นแคนแอนเต้นนะแน่นๆนักๆแบบนี้แหละค่ะ
แขนแอนเต้น ครับครับ
ผู้ชายบ่กินเหล้าเพราะว่าเป็นคนดีหรือเพราะอีหยังวะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ ครับ
ผู้ชายที่บ่กินเหล้าอะ บ่แม่นว่าเขาสิเป็นคนดีเดะ บางเที่ยเขาอาจสิบ่มีเงินก็ได้
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมวันครอบครัวค่ะไอคิติ
ครับ ครับ
หมอแพทย์ขออนุญาตเชิญชวนแฟนๆรายการจากข้าวด้วยไอมื้อนี้นะคะมื้อวันครอบครัวผู้ใดก็ตามที่เบิ้งตุ้มโฮมอยู่ตรงนี้ฟังหมอแพทย์อยู่ตรงนี้กำลังตุ้มกำลังโฮมกันว่าสิกินข้าวอยู่เล่นน้ำอยู่ไปเที่ยวไสอยู่หรืออยู่วัดก็ตามนะคะถ่ายรูปตุ้มโฮมกันแล้วก็โพสต์ลงมาในเพจเฮาเดี๋ยวเฮาสิตั้งโพสต์ไว้ให้ได้มาซื่นม่วนหัวใจไปน้ำกันทั้งเพจเลยนะคะ
ครับ หรือไปเที่ยว ครับ ครับเป็นการส่งความสุข
ส่งความสุขให้กันและกัน
ให้กันในช่วงปีใหม่ไทยนะครับ
ค่ะเอาล่ะ
กับช่วงนี้สิพาไปเบิ่งสีสันของธรรมชาตินะครับอยู่เมืองเลย
ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะบ่คุ้นกับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายอยู่อำเภอหน้าแห่วหมอแพทย์
หมอแพทย์กับบ่ทันเคยไปคือกันไอ
อันนี้มือนี้สิพาไปเบิ่ง
ค่ะ
นกหน้าชนิดเลยเป็นนกน้อยๆเพราะฉะนั้น
นก หลายๆชนิดหลายๆพันธุ์
คนที่บ่ใครบางที่คนที่ไปเบิ่งแต่นกใหญ่ๆนกเงือกนกแก้วนกอย่างแบบนี้
นกดังๆ
นกน้อยๆนี่มันเป็นนกที่ส่วนใหญ่พวกนักนิยมธรรมชาติพวกนักดูนกนี่เขาจะไปเบิ่งนกน้อยๆพวกนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับไปเบิ่งกันครับ ช่วงนี้อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายอยู่จังหวัดเลยนี่เป็นสวรรค์ของคนรักนกเลยครับ เพราะว่าบรรดานกน้อยๆหน้าชนิดออกมาอวดโฉมให้เห็นกันชัดๆเลยครับ สีสันจัดจ้าน ท่าทางน่ารักนี่แหละครับตรงตัวน้อยๆนี่มันบินโฉบลงมา
โอ้น่ารักอีหลี ค่ะ
อยู่ตามกิ่งไม้นะครับมาอยู่ให้ถ่ายรูปกันนี่ตัวน้อยๆเป็นตะฮักบ่แพ้ครับ
น่ารักมาก
พวกนี้มีทั้งนกหายากและก็นกยอดฮิตน้ำนะครับ
ค่ะ
พวกนกจับแมลงสีฟ้า นกกินปลี
ค่ะ
หางเง้าข้อดำ
ค่ะ
นะนกแซวสวรรค์หางเง้านะครับ รวมถึงนกจิ๋วจิ๋วนกน้อยๆพวกนกหัวขวนจิ๋วท้องไล่
อืม อ๋อบ่เคยเห็น
นกประหลอดเล็กตาขาว
ค่ะ
นะครับนี่แหละครับบินมาใกล้ๆเลย
อืม นี่น่ารักมากเลยไอ้มึงติล่ะ
นะครับผู้ใดไปก็สิหลงรักธรรมชาตินกพวกน้อยๆพวกนี้มันที่มีความพิเศษความน่ารักของมันต่างจากนกใหญ่ๆหมอแพทย์เพราะมันที่มีลักษณะเห็นบอกมันโบอยู่นิ่ง
มันติง
มันที่ มันที่นู่นนี่นี่ครับเวลาดูนกก็ต้องใส่กล้องดูนกแบบนี้แบบนี้
อ๋อ
ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนแหละครับช่วงนี้แต่ว่า
ค่ะ
เฮาอยู่ในธรรมชาติมันก็สิบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนปานอยู่กับ
ค่ะ อยู่ในตึก
อยู่ในตึกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเส้นทางธรรมชาติมันก็ร่มรื่นอยู่ว่ามีโฮมเงาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มีเสียงนกฮ้องเป็นธรรมชาติ
โอ้
นะครับ ก็เรียกว่าผู้ใดไปย่างอยู่แบบนี้คล้ายๆกับมันก็หลุดเข้าไปในโลกหนึ่งเลย
อ๋อน่าจะมีความคลายเครียดดีเนาะ
นะครับ ยิ่งผู้ใดอยู่แต่ในเมืองทำงานมาทั้งปีเนี่ยสงกรานต์แบบนี้นี่ไปอยู่แบบนี้นี่โอ้แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
เชิญนะครับเด้อไปเบิ่งดูนกไปเดินธรรมชาตินะครับ อยู่ภูสวนทรายอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายจังหวัดเลยครับหมอแพทย์
หมอแพทย์ว่าน่าไปนะสำหรับคนที่บ่เล่นน้ำบางทีเขาอาจจะไปเนาะ
ครับน่าไปครับ แมนครับ
อ่ะมีอีกหม่องหนึ่งไอ้ใครที่ยังบ้านหัวว่าสิไปใสดี
ครับ
ช่วงสงกรานต์นี่นะคะไปพาครอบครัวไปเบิ่งความน่ารักของคางหาสี
ใกล้ๆเมืองใกล้ๆเมืองเมื่อกี้มันเข้าอุทยานแห่งชาติมันไปไกลจักหน่อย
ใกล้ๆเมืองนี่แหละเป็น แมนค่ะสัตว์หายากได้ไอ้
ครับ
แต่ว่าน่ารักมากๆเลยอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะนี่ไปเบิ่งความน่ารักของคางหาสีเลยค่ะนี่เห็นป่ะ
ครับ
คือโฉมหน้าสมาชิกใหม่แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่แหละค่ะ
อืม อืม
คางหาสีเป็นเพศเมียได้อ้ายเกิดใหม่เลยค่ะ
ครับ
เป็นสัตว์หายากระดับโลกขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลกคนนี้นี่
ครับ สวยดีครับเฮาเบิ่งเฮาเป็นตาฮักครับ
เห็นบ่ และก็สวยที่สุดในบรรดาคางทั้งเบิดทั้งหลายเลยอ้ายเพราะว่าหน้าตาจิ้มลิ้ม
ครับ
สีสันกระจัดจ้านนะคะฉบับคางหาสีมีทั้งสีเทาสีขาวสีเหลืองสีส้มสีแดงครบเลยล่ะค่ะ
ครับ
แบบครบเครื่องน่ารักหาตัวจับยากอ้ายคุณพ่อเนี่ยเป็นพ่อข้าวโพด
ครับ
อายุ15ปีแม่นี่ชื่อว่าแม่ตัวเล็กนะคะอายุ14ปีเจ้าข้างหาสีตัวนี้เนี่ยยังน้อยๆยังสุกซนอยู่ในอ้อมกอดแม่อยู่เลยยังแบบยังห้องก็เกิดนะคะ
อืม
ก็เริ่มแล่นแน่ปีนป้ายแน่แล้วก็เริ่มโชว์ลีลาให้แฟนคลับได้เรียกคะแนนกดชัตเตอร์นะคะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ทันมีซื้อได้ไอแต่ว่าความน่ารักเขาก็เอิ้นคางหาสีไปก่อนละช่วงนี้นะคะแต่อีกบ่โดนก็น่าจะมีซื้อหมอแพรวา
อืม ครับ ครับ
ค่างหาสีนี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ระดับบัญชีแดงขององค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่าโลกนะคะไอเพราะฉะนั้นหายากนะแล้วก็บ่ได้พบในธรรมชาติของประเทศไทยอาจจะอยู่ในป่าดิบชื้นของเวียดนามหรือลาวแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะช่วงวันหยุดยาวเนาะผู้ใดมีเล็กเล็กเล็กน้อยบ่มีมองไปเล่นน้ำก็พาครอบครัวไปเบิงเที่ยวชมความน่ารักอยู่เขาเขียวได้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
นี
ห่น้าตาเขานี่มันก็คือถ้าคนบ่คุ้นกับพวกสัตว์ธรรมชาติพวกนี้มันมีสัตว์คล้ายๆกันหมอเพี้ยนนะลิงข้างบางชะนี
น่ารักบ่
มันหน้าตามันที่มีคือมันแตกต่างกันล่ะแต่ว่าถ้าคนบ่ฮู้จักก็คิดว่าลิงเห็นไหมเนี่ย
ใกล้ๆเคียงกันอ่ะ อ๋อใช่แต่จริงๆมันมีสีที่สวยกว่านิดหน่อย
แล้วไปคิดว่าลิง มันเป็นข้าง ไม่อันนี้มันข้างห้าสีมันดังอยู่แล้วมันเป็นสัตว์ดังอยู่แล้วข้างห้าสีแต่หมายความว่าเนี่ย
มันเป็นคนละสี สำหรับคนแยกบ่ออก
คนไปคนเดินผ่านๆนึกว่าลิงอ่ะแต่พวกลิงแสมลิงอะไรแต่ไม่ใช่มันเป็นข้าง
แต่ว่ามันก็เป็น ใกล้เคียง
มันเป็นข้าง
กันสายพันธุ์ใกล้เคียงกับลิงอ่ะล่ะ
ครับครับ
อ่ะ
นะครับ
ต่อไปไอสิพาไปเบิง
อ่า เบรกก่อน กลับมาก็เป็นเรื่องของ
อ๋อ
หมอแพทย์
ค่ะ
อยู่ดีมีแห้งนะครับว่าช่วงสงกรานต์เขาก็อยากให้เที่ยวอย่างสนุกสนานนอกเหนือจากเขาเตือนกันอยู่แล้วครับตั้งแต่ช่วงเดินทางมาตั้งแต่วันที่10
ค่ะ
11 12 13เมาบอขับหรือว่าต้องบ่อยมีอันตรายเกิดขึ้นในการเดินทางแต่ว่าถ้าไปเที่ยวสาดน้ำกันหลายๆมันก็ที่อาจมีต้องขั้วขอขั้วระวังเดี๋ยวกลับมาครับพี่น้องครับ
12 3 ค่ะ ค่ะ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมค่ะและมื้อนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์เป็นวันครอบครัวนะคะหมอแพทย์ขออนุญาตถือโอกาสนี้
ครับ ครับ
รดน้ำดำหัวขอพรกับผู้ใหญ่คนที่หมอแพทย์เขาเรียกว่าเคารพคนหนึ่งก็คืออายกิตินะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตมอบพวงมาลัยให้อายก่อนนะคะกะ
ครับ
ขอให้อายุดีมีแห้ง
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ กะ ปกติประเพณีเฮาก็จะมีน้ำอบน้ำหอมเนี่ยหมอแพทย์ก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วก็จะมี
ครับ ครับ
ดอกมะลิลอยอยู่ในน้ำอบน้ำหอมนี่นะคะกะขอรดน้ำดำหัวขอพรอากิติด้วยค่ะ
ขอให้หมอแพทย์สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นที่พึ่งพาของพี่น้องสมฉายาที่ว่าหมอของคนไทยหมอของคนอีสานนี่แหละ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่มาหาหมอแพทย์ก็คือเป็นคนที่มีทุกข์มีโรคมีภัยจากมักขอให้หมอได้ซอยนั่นว่า หมอกะถ้าหมอสุขภาพแข็งแรง ดีแล้วก็ได้มีโอกาสได้ดูแลคนอื่นนะครับขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านเด้อหมอแพทย์เด้อ
ก็ขอให้พรนี่ส่งไปหาแฟนๆรายการคู่หูคู่คนนำเด้อค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
และกะขอมอบผ้าไหมเนาะไอ้เนาะเป็นผ้าเขามาจากสกลนครของตุ่มโฮมให้อายกิตินำเด้อค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ก็เป็นผ้าของทางอีสานเนาะ
แมนผ้าอีสานเฮาเลยค่ะ
ครับครับ
นี่ล่ะค่ะก็เป็น
จบประเพณีพื้นฐานของทาง
แมน
คนไทยเฮานะครับในช่วงสงกรานต์นี่เดี๋ยวขอไอขอว่างนี่ก่อน
อีสานบ้านเฮาค่ะ ค่ะ
ว่าอยากว่างในนี่นะครับ เอาละไอก็มีเรื่องถามเท่านั้นแหละเมื่อนี้นะครับถาม
ค่ะ
เรื่องว่าอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ในช่วงสงกรานต์ก็ที่เล่นน้ำสาดน้ำกันโอ้เปียก
ค่ะ ค่ะ
อ่อนกันไปทั้งมือเลยครับมีอากาศร้อนๆหรือว่าน้ำ
ค่ะ
นี่บ่นับว่าน้ำจึงมาสาดกัน
จากน้ำอีหยัง
ตักกันมาจากไสก็บ่ฮู้บางคนนะ
บางคนกับนี้เป็นแรงน้ำธรรมชาติบางคนกับน้ำประปา
ครับมันมีข้อควร ระวังข้อควรอีหยังแน่ช่วงที่สาดน้ำกันบ่แพ้
มื้อนี้นี่เป็นประเด็นของเรื่องโรคผิวหนังตัวเพราะว่าเมื่อแน่นอนผิวคนที่ไปถึกน้ำเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหนังฮอตฮิตอยู่ประมาณ3อย่างอันแรกก่อนไอ้
ครับ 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 อืม
ใหม่ สงกรานต์มาพร้อมแดด พร้อมความร้อนหนาไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคุณหมอผิวหนังเพิ่นย้ำเสมอคือครีมกันแดดที่เขาเคยบอกกันดูๆเนาะ
ครับ
SPF 50 30 ขึ้นไปแล้วก็ทาซ้ำเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันล้างออก
ไอ้เคยบอกว่าเอาครีมกันแดดนี่แหละมาทาให้ขาวๆวอกๆไปเลย
ค่ะมัน แมนค่ะ
สมมุติว่าเป็นแป้ง
<laughs> ประมาณนั้น
ไหนๆก็ทาแป้งกันอยู่แล้ว
เป็นแท่นดินสอพอง <laughs> ค่ะก็คือทาซ้ำทุก2
ทาไปเลย ทาไปเลย
ชั่วโมงได้นะคะเพราะว่าน้ำมันล้างครีมกันแดดออกอยู่แล้วอันที่2ที่พบบ่อยๆคือเชื้อราอ้าย
ครับ
เพราะว่าการที่ใส่เสื้อผ้าเปียกน้ำขี้ตะแร่หรือว่าขาหนีบต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งรองเท้า
เปียกตลอดเนี่ย
เปียกฮ่องกงฟุตอะไรพวกนี้เนาะค่ะซึ่งทั้งหมดนี่คือเชื้อราจริงๆราน่ะมันมีอยู่ไอมันจะเกิดก็ต่อเมื่อมันเปียกมันจะใหญ่ถ้าแห้งๆอะราจะไม่โต
เราเปียกแล้วนะโดน
เปียกนานๆเปียกแช่
เพราะว่าเฮาบอกกันนี่หมายถึงว่าบ่ได้ว่ามือเดียว
เปียกแช่
คนเล่นน้ำพวกวัยรุ่นนี่เล่นกัน 3-4 มื้อติดๆกันทุกมื้อ
น้ำก็จักอาบบ่อาบสิ
ตั้งแต่เช้าฮอด 3-4 ทุ่มเดี๋ยวนี้สงกรานต์มันเล่น 3-4 ทุ่มพุ่นน่ะ
นั่นละก็คือวิธีการก็คือพยายามเล่นแล้วเปลี่ยนสูตรออกแล้วเช็ดบริเวณขาหนีบแขนหนีบให้แห้งเนาะสุดท้ายอะไรก็แห้งแค่นั้นล่ะค่ะมันก็จะได้บ่ต้องมักหมมแล้วก็บ่เกิดเชื้อราอันที่3ผื่นแพ้ที่มันจะเป็นผิวหนังอักเสบไอ
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัญหาในทางการแพทย์เขาสิ
ครับ
คนเห็นปุ๊บคนก็จะคิดว่าเจ้าของแพ้ ก็จะไปซื้อยาสเตียรอยด์มาทาเอาเองหรือเห็นยาสามัญประจำบ้านทาจริงๆแล้วอ่ะการผื่นเกิดขึ้นที่ผิวหนังเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเชื้อราก็ได้
ครับ ครับ
หรือเป็นผื่นแพ้ก็ได้ซึ่งยาคนละโตหลายๆเทื่อเขาเห็นอันนี้เห็นมันจริงๆมันเป็นเชื้อราเจ้าของเข้าใจว่าผื่นแพ้ซื้อสเตียรอยด์มาทาเชื้อรามันสิลาม
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากเอาผื่นเนี่ยไปให้คุณหมอเบิงถ้าเกิดว่าเกิดผื่นเกิดหยังละกันค่ะมันจะได้ถึกยา
โอ้ ครับเล่นกันสนุกสนานเนาะครับสงกรานต์นี่ก็นี่ส่วนใหญ่บางคนเขาบ่ใส่เสื้อผ้ามันก็อาจจะเอาดีไปแบบนึง
เนาะ
<laughs>
ว่าใส่เสื้อผ้าที่ถูกตำรวจจับไว้
แต่ว่ามันก็ร้อนมันก็ฮ้อนด้วยกันนะครับใส่เสื้อผ้าดีกว่า
แม่นค่ะใส่เสื้อกล้ามก็ยังใครเนาะ
บางคน ก็ใส่เสื้อแขนยาวแบบไปว่ายน้ำเลยไอ้แบบนั้นบ่อยแดดใหม่
มันก็เช็คเรตติ้งบ่ได้เนาะ
ครับครับ สงกรานต์นี่สมัยนี้มันเล่นกันต่อเนื่องได้พี่น้องตั้งแต่วันที่ 8ที่9ที่10มาฮอดมือนี่แล้วก็เล่นต่อไปอีกเขาก็เลย
ค่ะ 16ก็ยังมันอยากเศร้า
มีงาน ผ้าไปประเพณีของล้านนาเพิ่นนะครับเรียกว่าสระเกล้าดำหัวนะครับ
ค่ะ
เป็นขอเชิญรวมไปที่สักการะ ดำหัวกูเจ้าหลวงเชียงใหม่
ค่ะ
พระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับ ช่วงนี้สงกรานต์ทั้งเหนือกับเป็นประเพณีโอ้ยเพิ่นจัดกัน
ค่ะ
นาฮักสวยงามทั้งเหนือเนาะครับ
ทางเหนือเพิ่นก็สิยิ่งใหญ่แล้วก็
อันนี้เป็นสระเกล้าดำหัวเป็นประเพณีรดน้ำดำหัวแบบล้านนานะครับ มีความปาณีตไปขอขมาผู้ใหญ่นะครับซึ่งอาจจะล่วงเกินกันและก็รับพรอันเป็นมงคลนะครับงานที่จัดขึ้นวันที่17เมษายนยังไม่ถึงนะครับ17 เมษายนอยู่วัดสวนดอก
ค่ะ ค่ะ เตรียมตัวไว้ ค่ะ
และกู่เจ้าหลวงเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานอัฐิของเจ้าหลวงเชียงใหม่และพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับ
แล้วมาแพ้กสิภาไปต่อไอายเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์มันก็ยังมาจบแต่เฮากสิเตรียมไหลได้
ครับ ครับ ครับ
เตรียมโตไหลต่อเลยค่ะเป็นเทศกาลวันไหลสงกรานต์ป่าตอง 2568 ค่ะ
ครับ
อยู่จัดขึ้นวันที่ 18 เมษายนก็คือไหลต่อเลยค่ะพี่น้อง
ครับ
ณตลาดโอท็อปป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะก็เป็นหนึ่งในหม่องที่สนุกที่สุดในติดชื่อเสียงนั่นละไอ้
ครับ
ในภาคใต้เนาะผู้ใดเล่นน้ำแล้วก็เก็บกระเป๋าไปไหลต่อเลยค่ะ 18 เมษายนเด้อค่ะ
ครับ
นั่นละ
เอาละครับ
เอาไปเที่ยว
ครบรอบเรื่องครบถ้วนเรื่องสงกรานต์
แมนค่ะ
อันนี้ก็ปิดรายการคือเก่าละครับเป็นคลิปจากน้องสุทธิเดชสอนละ
ค่ะ
ส่งมาจากหนองบัวลำพูครับ
มาจูเลียร้องมวยกันว่าเจ้าอีกา มาเด้อมาตุ้ม
โอ
ซัก้ผ้าไปนำเด้ได้ย้อนเด้เนี่ย
เด็กดี สงสัยแม่แพ้
แม่แฟบแฟบแฟบ
แม่แพ้แฟบ พ่อกับแพ้แฟบ มาใส่ลูกบาดนี้เอา
มุกประจำ
ใส่ลูกนะครับลูกบ่แพ้อีหยังสักอย่าง
นี่ละได้เสือตุ้มโฮมไปก็ที่ซักแบบนี้ละมัน
นะที่ได้เสือ เอาลุงส่งเสือไปแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่มาขอไปใส่ยายใส่ได้น้องเด้อ
ยายใส่
ไอ้น้องสุธิเดชยาไห้ได้บอกว่าผมเป็นคน เอ็ดไป
ลองเองซักเอง
ผมก็ต้องได้เอาละครับมื้อนี้ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตาม ตุ่มโฮมในช่วง
ตุ้มโฮม
14 เมษายนแบบนี้นะครับขอบคุณ
เมื่อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเฮามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถี